สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอสิพาพี่น้องไปเก็บผักกระโดนนะจ๊ะเนาะ อ้าว อยู่ฝรั่งเศสมีผักกระโดนนำบ่ โอ้ยก็ตั้งชื่อเอานั่นละจ้าผักอีหยังล่ะ curlydock พี่น้องเว้าเองตอบเองแม่ใหญ่นี่เนาะ curlydock เนาะหรือที่ไอเอิ้นว่าผักติ้วขม แต่มื้อนี้สิเปลี่ยนชื่อแล้วได้เพราะว่าไอซิมมันสิออกไปทางผักกระโดน ถ้ากินดิบนี่ออกไปทางผักกระโดนเลยจ้ะไอคิดว่าเออไอเอิ้นผักกระโดนดีกว่า แล้ววันนี้ผักกระโดนกินกับเมนูอิหยังมันจังสิเข้าเพราะว่าเมื่อวานไปซื้อของเห็นมะม่วงว้ายได้ไอเดียบรรเจิดข่อยสิตำมะม่วงพาเจ้ากินเด้อมื้อนี้นะสิเก็บผักกระโดนตำใส่มะม่วงว้ายแค่ว่าน้ำลายกระแตกเนาะไอสิพาพี่น้องไปเก็บอยู่หั่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเบิ่งถุงมือนี่อยู่ฝรั่งเศสบ่ได้มีถุงมือขายแล้วได้ถุงมือหมดแล้วมีคนจอบแนวพุ่นนะ ไปบ่แซ่บไอแซ่บ <laughs> โอเคปะไปกันเลยค่ะ
กินก็บ่ทันจ้ะผักตัวนี้นะอายอยากแนะนำแห้งๆแซ่บเด้อพี่น้องคือผักโขมพี่น้องเก็บกินเด้อจ้ะเก็บกินเลยมันแซ่บอีหลีเด้นี่โซทิสโตนี่แซ่บแฮงเบิ่งนะ กำลังใหญ่เนาะจ้ะเนาะส่วนผักตัวนี้ผู้ใดมักขมๆจั่งกินเด้อจ้ะมันบ่แม่นผักกฐินเด้อจ้ะบ่แม่นกฐินฝรั่งเด้อใบก็คนละลักษณะกันเนาะ อันนี้ก็คือผักที่อายสิเก็บมื้อนี้เนาะ currydock ผักกาดตัวนี้ ที่อายเคยเก็บแล้วเดี๋ยวอายสิเปิดหนังสือให้เบิ่งเนาะ มีคนถามว่ามันบ่มีงูบ่อยู่ฝรั่งเศสมีคือกันจ้ะเพียงแค่ว่าตอนนี้นะมันเป็นยามหนาวเนาะเพราะว่า งูมันเป็นสัตว์เลือดเย็นพี่น้องจ๋ามันเป็นยามหนาวมันก็อาจสิมีอยู่แต่มันก็ บ่หลายปานใดแต่ก็ ควรระวังคือพี่น้องว่าแหละอายก็ประมาทเกินไปเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือผักกระโดนนะจ๊ะผักกระโดนฝรั่ง ตำใส่มะม่วงนี่แซ่บปานหยัง ไปขึ้นไปขึ้นข้างเทิง นี่ นี่ กระโดนฝรั่ง ฟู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  นี่นี่นี่ไอมีหยังสิเว้าให้ฟัง ยอดอันนี้กินได้เด้อพี่น้อง ยอดบลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ราสเบอร์รี่กินได้จ้ะ นี่คือ dock ผักติ้วฝรั่งเนาะเราก็เด็ดเอา อ่อนๆนี่ไป โอ้ยบ่ได้จ้ะนี่ นี่ก็ผักกระโดนป่า นี่พี่น้องตัวนี้เขาเอิ้นว่า buttercup เด้อจ้ะ buttercup เนาะดอกมันสิเป็นแบบนี้ ดอกมันสิเป็นแบบนี้เด้ออันนี้มันเป็นผักตากะโหลกเด้อจ้ะนี่ใบมันจะคล้ายๆกับตั้งโอหรือ celery นี่ ตัวนี้คือผักตากะโหลกเนาะ นี่ผักตัวนี้นะพี่น้องระวังนะจ๊ะ ถ้าเอิ้นเป็นภาษาไทยแปลตรงๆก็คือถ้วยเนยเนาะ เป็นผักตากะโหลกจ้ะนี่ นี่กอใหญ่ นี่ก็คือวัตถุดิบมื้อนี้เนาะ สิไปล้างแล้วก็สิตำมะม่วง พาพี่น้องกิน แซ่บๆ ล้างเนาะ เดี๋ยวสิล้างข้างนอก จะเข้าไปล้างข้างในอีก ถิ่มระเบิดนี่ขาดแฮงละ อยู่นี่เราบ่มีถุงมือขายละ เจลก็บ่มีขาย ต้องใช้ได้เฮ็ดเองหมดเลยบัดนี้ คืออยากกินส้มนำละ เปรี้ยวปาก เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปล้างต่อข้างในเนาะ
มะม่วงที่ไอซื้อมาเนาะจ้ะเนาะ 4 ยูโรพอได้นี่นะ ไอคิดว่าเป็นมะม่วงของคิวบา เคยซื้อกินอยู่เทื่อนึงจ้ะ ค่อนข้างที่สิขิว มันเหิมแล้ว โดยส่วนมากเขาเจ้าสิกินสุกเนาะ ไอก็ไปกดเบิ่งที่แบบว่า เอาตัวแข็งที่สุด อันนี้ระเบิดแข็งสุดเลยนี่ ก็เลยต้องซื้อมาแล้วก็ฟ้าวตำท่าไว้อีกนี่ก็ย่านเหี่ยวเด้อ ตำพาพี่น้องกินเนาะ มะม่วงหวานจ้ำบัดนี้ โอ้ย ฮอดบ่ส้ม นะ ขยะดอกเนาะ เหิมพร้อม ส่วนมากเขากินสุกมะม่วงตัวนี้นะ พันธุ์นี้นะ แต่ถ้าว่าอยากตำเด้จ้ะ ถ้าอยากกินแบบตำ แก้ขัดไปเนาะ มะเผ็ดจ้ะ ตำมะม่วงนี่ต้องใส่มะเผ็ดแห้งจั่งแซ่บจ้ะ อย่าใส่กระเทียมจ้ะ เพราะว่ามันสิดับกลิ่นมะม่วงของเรา มะม่วงลงไป หมาเห่าไผเนาะ ใส่ปลาแดกจ้ะ ปลาแดกพี่ใหม่ไอ้หมดแล้ว กินตัวนี้เดี๋ยวนี้นะ แพงพร้อมเด้อ รสชาติจ้ะ แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้อง ผงนัว น้ำตาลใส่เลยเด้อ ตำมะม่วงนี่ใส่น้ำตาล โอ้ย ฝาน้ำปลาลูก อย่าแล่นนะ
จิ้มหลายพอ พอ เสร็จแล้วพี่น้องจ๋ามากินตำมะม่วงใส่ผักกระโดนนำอ้ายเด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆน้ำลายแตกอยาก เป็นแบบมือจุดลวดจิเลียดของผู้หญิงพ้อง พี่น้องคือฮู้บ่คือหยัง คือใบมะฮุ่ง ขมๆคือใบมะฮุ่งเลย ผ่านไปลมขมไปยา ไผบ่กินขม กิน สุกแล้วจ้ะ เพราะว่า คือใบมะฮุ่งเลย หรือว่าคือใบลิ้นฟ้าไผเคยกินใบลิ้นฟ้าบ่แต่เวลาตำมะม่วงนะพวกอ้ายมักเอาใบลิ้นฟ้ามากิน เสียดายแต่มะม่วงมันบ่ส้ม ขม ผู้เฒ่าบ้านเฮาเป็นตามักอยู่ดอก แต่ไปทอดใส่ไข่บ่ขมปานใดเด้อจ้ะถ้าสุกบ่ค่อยขม แต่อ้ายแซ่บอ้ายกินขม ผักนี่กิน หลายส่ำใดก็ได้เด้อจ้ะ ไม่มีผลข้างเคียงแต่อ้ายบอกเลยว่าไผบ่มักขมบอกอีกก่อน กินสุกเด้อ ขนาดมักลิ้นฟ้าอ้ายยังกินดิบได้ แซ่บเสยไผบ่แซ่บอ้ายแซ่บ ขม ขมกว่าผักกระโดนนิดนึง นิดนึงของอายเด้อ ก่อนที่จะกินผักป่าศึกษาดีๆเด้อจ้ะเด้อ บางเทื่อร่างกายของเราบ่รับสารตัวนั้นหั้นนะ อายกินได้พี่น้องอาจสิแพ้ก็ได้แบบนี้นะ เผ็ด เคยกินผักสะเดาดิบบ่ ขมแบบนั้นแหละจ้ะ อายเผ็ด พี่น้องก็ฮู้ว่าเผ็ดกับขมอะ กินนำกันเป็นแนวใด คูณสอง